นี่แหละค่ะคุณโอมเป็นยังไงเห็นไหมวันนี้นะคะงานนี้ไม่ได้จ้างหน้าม้ามานะนี่ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะคุณโอมเชื่อไหมฉันก็เจอเขาใน YouTube เจอเขาอยู่ที่ตามเฟซของบอสอาร์มนะคุณโอมเป็น เอฟ ซี จริงๆเลยนะคะนี่แหละค่ะไปหากันเจอนะ upline กันนะคะผู้แนะนำนะคะนะคะวันนี้ท่านต่อไปอ่ะเมื่อกี้ฟังไปแล้วนะคะลูกนะเมื่อกี้ลูกมาเจอพ่อบ้างนะคะวันนี้นะคะท่านนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโอ้โหมุ่งมั่นตั้งใจ โพสต์ทั้งวัน เอฟ ซี Merris ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะเพิ่มการเสียเวลาขอเรียนเชิญคุณณวัฒน์สงอักษรค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับผม
ชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะคุณโอมชัดเจนจ้า
ฮัลโหล โอเค โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีชาวเมอริเชียนทุกท่านนะครับ ขอยืมคำนี้ของอาจารย์ตานะครับ คำว่าเมอริเชียนเนี่ยผมชอบมากนะครับ มันเปรียบเหมือนกลุ่มชนเผ่าเนาะ ชนเผ่าที่อยู่บนเกาะกลางทะเลอันไกลโพ้นนู่นนะฮะ แล้วก็มีของที่ล้ำค่ามากๆเลย ก็คือน้ำ น้ำแร่นะฮะ ซึ่งเหมือนพวกเราทุกคนเลยฮะ ชาวเมอริเชียนเนี่ย เราก็มีเมอริสนะครับ เป็นน้ำที่ทรงคุณค่า และเป็นน้ำที่ยอดเยี่ยมมากๆในตอนนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ซี อี โอ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับ ผมโอมนวัฒน์นะครับ หรือว่า OhmMerrisMan หลายท่านสอบถามผมนะ ทำไมใช้ชื่อ ohm merris man นะครับ ซี อี โอ บอกว่าคำว่า Merris เนี่ย มันมา มันมาจากคำว่า Merry ก็คือความสุขเนี่ย ผมเป็นผู้ชายที่มีความสุขครับ มีความสุขมากครับ ความสุขที่ได้เจอ Merris ความสุขที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ดีๆ ความสุขที่ได้เจอระบบดีๆในการทำเงิน และก็ความสุขมากๆที่ได้เจอผู้บริหารและก็ ซี อี โอ ที่มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ และที่สำคัญคือ ได้เจอทีมงานของผมนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย ชีวิตนะครับ ซึ่งมีความสุขมากสำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆคุณนัทก็พูดไปหมดแล้วเนาะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของบริษัทยอดเยี่ยมมากนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ย จริงๆก็เป็นพ่อค้าออนไลน์เหมือนกันนะครับ ทำมาประมาณสักสิบกว่าปีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเราไม่เคยสู่สู่จุดสูงสุดเลยนะ เรามีความรู้สึกเราทำให้เราเบื่อ เราทำให้เราเบื่อ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารายได้จริงๆเนี่ย เราแตะรายได้หลักล้านมาแล้วนะครับ เราเคยขายสินค้าเป็นพันชิ้นฮะ หลังจากที่ระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ยุคเก่าๆเนี่ย มันล่มสลายไปนะ บางทีเราก็ไม่เห็นอย่างแล้ว พอเราเห็นแล้วเราไม่รู้สึก ไม่ ไม่รู้สึกอยากจะไปทำมันแล้วนะครับ เราก็เลยกลับมาอยู่ที่ e-commerce เรามาดู e-commerce นะครับ ช่วงที่เข้ามา e-commerce ก่อนหน้านี้ เราขายสินค้าได้ดีมากนะครับ ขายได้เยอะมาก ได้เงินหลักล้าน ได้เที่ยวต่างประเทศเยอะแยะมากมาย แต่มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ คือเราไม่สามารถที่จะเจอ passive ได้นะครับ สมมติวันนี้เราขายได้กำไรสัก สองหมื่น พรุ่งนี้เราอาจจะได้ ห้าพัน อีก สองสาม วันเราอาจจะไม่ได้เลยนะ สำหรับการขายโดยทั่วๆไปนะครับ แล้วเราก็สนใจ dropship affiliate เราทดลองมาหมดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปเนี่ย ความฝันของเราที่เราอยากได้นะครับเราอยากได้สินค้าสักตัวหนึ่งนะครับเป็นสินค้าที่มันมีคุณค่าในตัวมันเองเป็นสินค้าที่ใครๆอยากพูดถึงเป็นสินค้าที่ใครเห็นแล้วอยากจะร้องว้าวโอ้โหน่าสนใจมากนะครับและผมก็อยากได้ระบบนะครับซึ่งการทำงานออนไลน์ประสบการณ์ของผมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ระบบเป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมตามหาคือมีสินค้าและบริษัทไหนบ้างที่จะ support เรื่องระบบแล้วก็ support เราในเรื่องผลิตภัณฑ์ให้มันให้มันสมใจกับที่เราอยากต้องการจริงๆนะครับในที่สุดนะฮะผมมาเจอคลิปคลิปเดียวเท่านั้นที่ผู้บริหารท่านหนึ่งโพสต์เอาไว้ก็คือคุณเป็ดนะครับเป็นคลิปที่ทำเกี่ยวกับการลงทุนศูนย์บาท ตัวผมนี่ยังไม่ได้สนใจเรื่องศูนย์บาทแต่ผมสนใจคลิปมากกว่าทำไมคลิปออกมาสวยจังเลย นะเราก็นึกถึงว่าเอ๊ะการที่คลิปออกมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าบริษัทต้องให้ความใส่ใจบริษัทต้องการจะสื่อสาร ให้ได้ดีที่สุดแล้วมันก็ทัชใจเรามากที่สุดนะครับเราเห็นคลิปคลิปนั้นแล้วเรามีความสนใจมาก แล้วมันเขียนว่าลงทุนศูนย์บาท หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวิกฤต เราเองก็เจอวิกฤตเหมือนกันพอเราเจอศูนย์บาทเราไม่ได้นึกถึงตัวเองนะครับเรานึกถึงคนที่จะมาร่วมงานกับเราด้วยว่าถ้ามันเป็นศูนย์บาทมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับในช่วงแรกก็ยังยังไม่ได้รายละเอียดก็ติดต่อคุณเป็ดไปนะครับพอได้พูดได้คุยกันก็สมัครทันที พอสมัครแล้วแน่นอนครับเราก็อยู่ตามคลาสต่างๆเราก็เข้ามาคลาสต่างๆนะ ผู้บริหารทุกท่านก็อยู่ในคลาสต่างๆสิ่งที่แปลกใจมากๆสิ่งที่แปลกใจมากๆคือเราเคยทำงานมาหลายบริษัทมากเราไม่เคยเจอผู้บริหารที่แสดงตนแบบนี้ ผู้บริหารหลายท่านอยู่ในคลาส มามาสอนในคอร์สต่างๆและที่สำคัญคือเราไม่เคยเห็น ซี อี โอ คนไหนลงมาแสดงตนลงมาแสดงตัวลงมาแสดงความรับผิดชอบในช่วงแรกๆของการเปิดบริษัทแน่นอนว่ามันมีปัญหาปัญหาเรื่องการผลิตน้ำเป็นต้นวันนั้นเป็นวันที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับประทับใจตรงที่บอสออกมาแล้วบอกว่าขอโทษทุกคนด้วยนะครับบอสบอกว่าเอ่อเกรงใจทุกคนนะที่ทุกคนเนี่ยจะต้องแบกความรู้สึกต้องแบกแบกความรับผิดชอบไว้ใช่เราเป็นผู้นำนะครับบางครั้งเราขายสินค้าออกไปลูกทีมเราก็จะสอบถามน้ำได้เมื่อไหร่น้ำได้เมื่อไหร่แน่นอนว่าเราต้องแบกรับมันแต่เราไม่เชื่อเลยว่า ซี อี โอ จะเอ่อจะถ่ายทอดคลิปออกมาแล้วบอกว่าต้องขอโทษกับทุกคนด้วยเราไม่เคยเห็น ซี อี โอ เป็นแบบนี้นะเราเห็นความจริงใจนะครับในการแก้ปัญหาเราเห็นความจริงจังด้วยและในแววตาเนี่ยเราสัมผัสได้เลยครับว่า มันเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสได้เลยครับว่าโอ้บอสคนนี้ท่าทางจะเอาจริงนะเราเราก็เลยมีความเชื่อมั่นสูงมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคลาสผมก็เข้าทุกคลาสเลยและเก็บเกี่ยวทุกคลาส ผมจำคำที่อาจารย์ตาเคยพูดเอาไว้นะครับว่าวันนี้เราเข้ามาเมอริสแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นนักเล่าที่ดี ดังนั้นการที่เราจะเป็นนักเล่าที่ดีได้เนี่ยเราจะต้องมีมีความรู้เราต้องเก็บเกี่ยว Merris ทั้งหมด เราต้องเก็บเกี่ยววิธีการทำเงินทั้งหมดเราต้องเก็บเกี่ยวระบบ support ของบริษัททั้งหมดเราก็จะกลายเป็นนักเล่าที่ดีได้ผมจำคำอาจารย์ตาได้ดีมากและผมจะบอกสมาชิกทุกท่านนะครับว่า สมาชิกทีมผมว่าคุณต้องเป็นนักเล่าให้ได้แต่คุณก็ต้องเป็นนักเล่าในสไตล์ของคุณนะครับไม่ใช่นักเล่าที่ฟังเข้ามาแล้วมาเล่าแต่ต้องเป็นสไตล์ของคุณวันนี้นะครับผมมีทีมงานประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย รหัสประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย รหัสนะครับ ทุกคนทำงานด้วย happy มากมีความสุขมากนะครับเพราะว่าทีมงานที่เข้ามาสู่ทีมผมเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากเลยทำให้เราประสบความสำเร็จณณจุดจุดนี้เท่านั้นนะครับ เป้าหมายต่อไปที่เราคิดเอาไว้นะครับ เราเห็นการ support ของบริษัทในทุกๆทางเราเห็นความจริงใจเราเห็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเราเห็นวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ ที่ยอดเยี่ยมมากและมันเป็นพลังบวกมากมันสามารถดึงดูดเราได้ตลอดเวลาฉะนั้นเป้าหมายต่อไปแน่นอนที่สุดครับทุกคนก็มีเป้าหมายผมเองก็อยากมีรายได้เดือนละแสนอยากจะไปแตะวันละหกหมื่นก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดนะครับคืออยากพาทีมงานของผมเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยแล้วจะเติบโตไปทุกๆก้าวที่บริษัทได้เติบโตเราก็จะเติบโตไปพร้อมกับบริษัทที่สำคัญนะครับทีมงานของผมต้องทำงานแบบ happy แล้วก็มีความสุขเหมือนที่ boss บอกนะฮะ Merris แปลว่า merry merry ที่แปลว่าความสุขดังนั้นชีวิตใต้หลังคา Merris จากนี้ไปเป้าหมายของผมก็คือความสุขและอิสรภาพทางการเงินครับขอบคุณครับ
ว้าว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 ตบมือรัวๆให้คุณณวัฒน์หน่อยค่ะคุณโอมคุณณวัฒน์นะคะสะกดจิตชนิดที่แบบ ไม่อยากจะขัดจังหวะเลยทีเดียวโอ้โหรู้สึกเหมือนกันไหมคะทุกท่านคะทำไมมันสุดยอดขนาดนี้นะคะวายบนล่มบัลล่ามากเลยโอ้โหน้ำอันทรงคุณค่าระบบที่ทรงพลัง เป็นไงคะแต่ละคำเนี่ยนะโอ้โหแพงมากว้าวมากนะคะโอ้โหแล้วเคยแตะเงินล้านมาแล้วนะคะเดือนละล้านก็ได้มาแล้วนะคะ ชอบอ่ะมาที่นี่นะคะแล้วเป็นผู้ชายที่มีความสุขฟังน้ำเสียงคุณโอมวันนี้ นะคะเคยเห็นแต่ว่าโอมโอมตลอดนะวันนี้ฟังน้ำเสียงคุณโอมเนี่ยดูคุณโอมมีความสุขจริงๆนะคะรับรู้ได้เลยรับรู้ได้เลยว่าคุณโอมเป็นผู้ชายที่มีความสุขจริงๆนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะคุณโอมขอบคุณนะคะฉันมั่นใจว่าวันนี้ถ้าท่านอยู่บนยืนอยู่บนเวทีเนี่ยเสียงปรบมือคงกระหึ่มห้องเลยทีเดียวโอ้โหสามท่านของเรานี่ร้อนแรงจริงๆร้อนแรงจริงๆนะคะมีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย รหัสแล้วใต้คุณโอมนะคะแล้วก็ยังหูคุณลูกนะคะคุณนานัทก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอ้โหใช่ไหมคะไม่แพ้สิทธิ์ได้ยังไงไม่แตะล้านได้ยังไงกับเมอริสนะคะทุกท่านคะ